สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Mickyking Channel กันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เราอัปเดตใหม่ลงให้ทุกวันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีนะครับ FC Mobile ทุกท่านนะครับผม ผมก็จะพาทุกๆคนนะครับ มาละลายเพชรที่ผมอุตส่าห์เก็บสะสมมานะครับจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ เม็ดนะครับ นานไม่นานไม่รู้แล้วครับ แต่รู้แต่ว่ามันใจมันกระหือกระลือนะครับ ใจมันเรียกร้องนะครับ มันต้องการนะครับ อ่ะเปิดนี่นะครับแพ็คแปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าครับเป้าหมายของเราคือดีเอด็อกบาซงฮึงมินครับได้หมดนะครับในห้าตัวแรกนะครับ เอาเป็นว่าใครก็ได้นะครับ ขอหน่อยเถอะเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้านะครับ มากับเขาหน่อยนะ อยากมีโมเมนต์ดีๆบ้างเนาะไปลุยกันเลย แสงมา โอ้โหตื่นเต้นใครเนี่ยเนเธอร์แลนด์ ซี บี ไบเยิร์นเดลิดเหรอโอ้ย
ไอ้พวกโง่ ของดีๆกันหามาให้แม่งไม่เอา พวกมึงใจปลาซิว
ไปแพ็คประจำวันครับเปิดเอาเพชรก่อนเกลือไปไหนเนี่ยแปดสิบห้าก็ได้แปดสิบหกไม่พ้นเหลงนี่จริงๆนะเปิดไปก่อนครับเครดิตสตาร์พัทอ่ะผมเหลืออยู่พันเจ็ดไป ใจมันเรียกร้องครับไหลๆแล้วไหลยาวลุยก่อนนะ เยี่ยมจริงๆ มาแปดสิบสามถึงแปดสิบหกไหนๆก็ไหนๆแล้วไปให้สุดแสง โอ้ยแปดสิบสามก็แปดสิบสามดวงโคตรจะดี มาตำนานใครเนี่ยเซดารินเซแดนแปดสิบห้าเนาะไปชมไฮไลท์กันต่อครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ ก็เอาไฮไลท์กันทำประตูมาฝากก็แล้วกันนะครับ ดูไปเพลินๆเรื่อยๆนะครับผมฆ่าเวลาไปก่อนทำจิตใจให้สงบก่อนนะ ว่าเราก็ต้องไปเก็บสะสมนะไปทำสมาธิก่อนครับ รวบรวมพละกำลังรวบรวมทรัพย์รวบรวมกำลังกายกำลังใจก่อนดวงไม่ดีเลย คุณผู้ชมได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันได้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ